ยังไงไม่เห็นเหรอน่ะ
อยู่เป็นยากเป็นยาก
โดนหนึ่งนัด
ตาย
ไม่ตก ไม่โดน
ตายไหมเมื่อกี้มันร้องตายไหม
ตายอีกหนึ่งมีคนตายอีกหนึ่งมีคนตายอีกหนึ่ง มีคนตายอีกหนึ่งมีคนตายอีกหนึ่ง ชิดเลยชิดเลย จับ
ชินแล้วชินแล้ว
ระวังตึกนี้นะตึกนี้ตึกนี้มีบิลลี่ไปคนหนึ่ง
หน้าผมล่าง
โอเคกูเล็งให้อยู่ โดน
โอ้โห
ตาย
ตายปะสวย
ตายตายตาย
โอเค
มีกี่โอ้ยมีตัวมีตัว
อยู่ข้างบนกับมึงเหรอแจ๊บ
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
ไม่ต้องคิดผมนะ ให้ผมก่อนเลย
เขาเป็นจริงตาย
จับหัว
ตาย
เฮียแม่งเยอะเยอะฝั่งซ้ายมา
มีคนอยู่ซ้ายมือมึงไอ้ปอน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
ซ้าย
กูพิงให้กูพิงให้กูพิงให้
โอเคโอเค
เฮ้ยตรงนี้มี
ผม
เดี๋ยวนี้
เว้ยถอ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 ย ถอยก่อนถอยก่อนมันตายเยอะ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 มากตรงนั้นตึกบิลลี่บิลลี่บิลลี่ตัวที่กูยิงตอนแรกไง
ไม่รู้ชุบยังนะ
เฮ้ยชุบชั้นหนึ่ง
แกไหนปอนอยู่ชั้นไหนบ้าง
ลูกสอง
ชั้นหนึ่งสองตัว ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
มันอยู่ใกล้ๆกู
โอ้ ขาดนัดเดียวเอาสวย ฮู้
หมดปะ
ฮู้สแกนก่อน
น่าจะ
หมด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 
เอฟ มันตายป่ะพี่บอล
เฮ้ยระวังลูกซอง
ไม่เอ้ยลูกซองแฝด
เมื่อกี้ผมยิงมันมันตายปะ
ตาย
ตายฮะ ไปเดียวมันติด
เป็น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 
<laughs>
แตก
อุ้ย อุ้ย เจ็ดเค เอาว่ะ
คุยอะไรอ่ะ เคบับไปสัตว์
มันเบิร์นมันเบิร์นมันเบิร์น
เผามันกลับเผามันกลับ
แอร์ตะเกียง
อย่ายุ่งกับกูดิไอ้ดอด็อก
มันมันมีมันไม่มี perk ตายช้า
มี
อ๋อไอ้ perk นั่นนะไฟรถช้านะ ฟังเสียงนะ
ไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วเห็นปะ
เห็นแล้ว <coughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตายจริงตายปลอมไว้สัตว์
มีตายปลอมด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ใครมาดับไฟเปล่าไอ้เหี้ย
เปิดเพลง
เปิดเพลงเออไอ้เหี้ยบันเทิงหน่อยดิวะ เฮ้ โย่ ตายจริงตายจริง แล้วไอ้พวกเป็ดนี่เขาไม่เก็บเบาะแสเหรอวะ มันไม่เก็บฮาคิเหรอวะตีเราอะ
เออ
เออมันไม่เก็บไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ หลงแพทวะเนี่ย
มันอยู่ข้างล่างอยู่ปะนะ
เรียบร้อย
ตาย
ของจริงวะ
ตาย
<laughs> เรียบร้อย
วู้ฮู้ Fuck you ไอ้เหี้ยยังคม ลาก่อนพี่สายค่ะ
<laughs> การเสียสละของพวก
<laughs> ตรงนั้นดักให้กูอย่าอย่าอย่าให้มันมาหากู
มีคนอยู่ดูไอ้ที่เราเห็นมีคน
เออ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 
มันแตกใช่ป่ะ
แตกหนึ่ง แตกสอง
เฮ้ยแชทที่ผี
โดนหนึ่งนัดแล้วฮัลโหล
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ กำลังเข้าหลัง
เพื่อนมันเพื่อนมันวิ่งมาแล้ว
Reload reload
มันวิ่งมาชิดอะ
ได้ยินได้ยิน
ระเบิดระเบิดหลบระเบิด
การระเบิด
เอาโดนตัวเอง แตก ปาระเบิดสวยนี่หว่าเหลือตัวเดียวเนี่ยตรงไหนอะ
ใช่ตรงธงตรงธงตรงธง
เจ็บเจ็บเจ็บ ธงเจ็บธงเจ็บ ผมล็อกฝั่งซ้ายให้ผมล็อกธงฝั่งซ้ายให้นะพี่บอล
ได้
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บว่ะ
ไม่โดน หลังธงเลยหลังธง
มันถอยปะ มันถอยไหมมันถอยไหม ผมล็อกฝั่งซ้ายอยู่นะล็อกฝั่งซ้าย
ล็อกขวาให้
โดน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 
ออกซ้ายออกซ้าย
แตก
สวย
สวยสวย
ระเบิด
ระเบิดวะ ปาเข้ามาในในลึก
ลูก
ออโต้ตายออโต้ตายออโต้ตายผู้หญิงจีน
เห็นแล้ว
ศพหายไหมแล้วบอก โดดลงมาข้างล่างตัวหนึ่ง
มาทางกู
ไอตูนเข้าทางหน้ามึง
เปิดประตูแล้ว
เจ็บ ตาย
มีอีกตัวหนึ่งฝั่งกู
แป๊บนึงกูนั่งนิ่งอยู่
โดนหนึ่งเม็ด ไม่ตาย
ไหวเอ้ย แตก หมดคูณแปดจริงด้วยไอ้เหี้ย เก็บระเบิดไปใช้ที่หลัง ตาย ตรงนั้นเลย เห็นศพมันปะ
เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนข้างหลัง
มันหลบอยู่ซอกอ่ะ เออเนี่ยซอก ซอกแทงอ่ะซอกหลอกประตูแทง แล้วแม่งโดนโดนลวดหนามเลยสัตว์
เพื่อนยังไงวะ
น่ะซอกซอกประตูขวาซอกประตู
เสาดูกดดูเพื่อนยังไงอะ
กดไอ้ซับไอ้ตรงกลาง เนี่ยอยู่ตรงรุ่นมันอยู่ในลวดหนามอ่ะ นั่นไง กูโดนเปิด
ใจเย็นเพื่อน อุ้ย
โอ้โห
เอา
เอา โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่เยอะจังวะ ที่ใหม่มาแน่เลย
ตีใหม่วะ
ต้องตายข้างใน นั่นไง สองตัว
ตาย
ดอทไอ้สัตว์ โอ้กูมองไม่เห็นมัน ตัวโดนระเบิด ฉีดยาฉีดยา ฉีดดิพ่อ
เอออยู่ใจเย็น
เหลือตัวหนึ่งดอทนะใช่ป่ะ ตัวหนึ่งดอทอะตัวผู้หญิง เย็ดเท่ เย็ดตูนเกือบยิงไอ้แจ็ค
หมดแล้วใช่ปะไม่เหลือให้มัน
เหลือตัวเดียว
หมดหมดอ๋อเลยก่อน
เอาเหลือตัวหนึ่งดิ ไอตัวยิงไปหนึ่งไงอ่ะ
ไม่ได้ยิง
กูยิงไปสองนั่น
เจอแล้ว
แป๊บนึง reload ก่อน เดี๋ยวกูอ้อมให้ค้ำไว้ ห้ามแตก
ตูนจะพลิกตูนจะพลิกตูนจะพลิก
อุ้ย
มันโดน โดนอีกที
จุกจุกจุก
มันตาย
นั่นนั่นนั่นน่ะข้างขวามึงน่ะไอ้ข้างซ้ายมึงน่ะตูน
ขวาหรือซ้ายไอ้สัตว์
ซ้ายซ้ายซ้ายมันอ้อมมา
ตีอันนี้อันนี้ตีใหม่ออกมา
ที่ใหม่ที่ใหม่ ยิง เออ
สวย
ยิงตาย แล้วแต่กูนอนแองแมงอยู่
ตายไหม
ชุบดิชุบดิชุบได้
ตายแล้วใช่ปะแจ็ค
ยังยังยังอีกตัวนึงตัวนึง
หรือยัง
ได้ชุบได้
โดนอีกนัดหนึ่งเข้าบ้านไปแล้วชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบอยู่ชุบอยู่
ตอนเจ็บอ่ะ
อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้ อยู่หลังนั้นเลย
อีเวนดอทนี่แม่งยิงกู
โคตร
เฮ้ยเจอแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตัวเดียวปะ
ตัวเดียวตัวเดียวอุ้ยกูโดน มันตามกูมาแล้ว
ขึ้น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 ไม้ บนสูง มันมันพลิกมา เลยสูงไป
เจ็บแล้วช่วยกูหน่อย
ยุ่งนะ
ขวากู
เฮ้ยซ้ายมี เอ้ยตูนโดดเหรอ
กูโดดกูโดดกูโดด
แตกใช่ไหม
หาย
แตก
หนึ่งนะ ซ้ายซ้ายซ้าย ตูนชุบกูตูนชุบกู ชุบกูมันตายสอง
กำลังวิ่งกำลังวิ่งใจเย็น
หลบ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  ข้างหลังมึงมันยิงได้เว้ย
โอ้ย อุ้ยเกือบ
ข้างล่างใช่ไหมเราจากข้างล่าง
เออข้างล่างเลยข้างล่างเลย
รู้รู้รู้
ไอ้แจ็คไม่มีใครเก็บฮาคิเลยเหรอ
ต้องย่องเข้าไป
ไม่ขวา
เฮ้ย เฮ้ยมีคน
เวนเอ้ย
ไอสัตว์กูหันไปเจอพอดีเลย
จบแล้วมึง
โป้ลูกซองใส่มันก่อนในเม็ดหนึ่งเมื่อกี้
อุ้ย
น่ะ
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มันถอยไปแล้วถอยไปแล้ว วิ่งเข้าเมืองไปแล้วตัว เฮ้ยมีคนวิ่งออกมาเขากำลังวิ่งออกมา ไม่ใช่แม่งผีเอเวน กลายเป็นกอง หรือว่าว่าเยี่ยนี่ที่ดักแน่เลย แม่งฟ้าเลยออกมา อยู่ไหนวะ แตกแล้วเหรอ
แตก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 
สแกน เลยตูน
กูกูกูข้างหน้ามึงตัวหนึ่งอยู่ไกลๆอีกตัวหนึ่ง
เป็นแล้วอยู่ฝั่งตรงข้าม ตัวฮาคิอ๋อตัวฮาคิอยู่ข้างหน้า ตัวไหนตาย
ไปดิ เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว
ข้างหลังหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน อยู่หลัง
โอ้โหโล่งเลยนี่หว่า
เห็นแล้ว
โอ้
โล่งโล่ง
โดนหนึ่งนัดนัดเดียวนัดเดียว
กูโดนยิง
ออกซ้ายไป
มันยิงกู
จี จี bro แล้วมึงโดนอะไรตายตายได้ไงโอ้โห เฮีย
โดนใครวะ
มันจะชุบ ตาย เอาหน่อยปะเอาหน่อยปะ
มันมี มีเสียงอยู่ข้างบนอยู่
ระเบิดระเบิดปาระเบิดไปตรงนั้นเลยตรงตำแหน่งนั้นเลย
เฮ้ยมีคนยิงกูว่ะ
ตาย เอาหน่อยดิวะเฮ้ย
ระเบิดระเบิดเพื่อน
ตายอีกหนึ่งหมดเปล่า
ยังยังมีคนปาระเบิดอยู่
แตก โอ้ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เปิดเยอะจังวะ
เฮ้ยโอ้ชกบอม
โอ้โหขาดนิดเดียว โอ้โหน็อกเหมือนกันในเนี่ย
อยู่ไหน
ข้างบน
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยทีม